สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาผ้าคลุมชาโดฉบับปรับปรุง โอเค ก็มาเริ่มหาของกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ คุณก็ต้องมีไก่ ไก่หรือเปล่า อ่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยว ก็ต้องไปที่เกาะไก่เลยนะครับ โอเค มาเกาะไก่ เดี๋ยวผมบินไปก่อนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ มันแหลกผมขอปรับกราฟิกแป๊บนึง ดีขึ้นเยอะ ก็ให้ทุกคนตีไก่ไปเลยนะครับ เอายังไงอะ ตีให้มัน drop อ่า ไก่มานะครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวผมขอเอา water gun แป๊บหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ตีให้มัน drop ไก่ โอเค drop แล้ว แล้วก็ไป ไปที่เกาะ Minecraft นะครับ อื้อแหลก มาเกาะ Minecraft เลยนะครับ อู้อู้ แล้วก็ตี noob พวกนี้นะครับ ให้มัน drop torch ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอกาส drop ยากอยู่ ก็โอกาส drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ เออ แหลก อยู่ๆเครื่องก็แหลกผมก็ไม่เข้าใจกับเกมนี้ เออฮะ drop ศูนย์จุดเจ็ด แต่ไม่ drop ห้า drop ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ drop ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห drop สองงานเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นอยู่กับดวง โอเค drop แล้ว ก็ไปเกาะแมวเลยนะครับ แหลก โอเค หายแหลกแล้ว มาถึงเกาะแมวก็มาตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ ขึ้นไม่ได้ อันนึง โอเคมาแล้วนะครับ ก็ให้มาตรงไม้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับอ่าเตาเผานะครับ ก็กดไปเลยครับ โอเคครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นเจมส้ม ก็ให้มาที่เกาะเหมืองเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปดูมาลืมไปหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาที่เกาะเหมือง เลย ปึ๊บ ให้ทุกคนเตรียมเจมม่วงตรงนี้มาประมาณหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็มากดซื้อ pickaxe ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเก็บกล่องแป๊บนึง โอเค พอทุกคนซื้อมาแล้วนะครับ ก็ขุด gem ส้มพวกนี้มีโอกาส drop อยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ก็ขุดไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะ drop แล้วจากนั้นก็ ให้หา โอเคครับ ผมลืมบอกนะ ได้เอ่อวิธีทำผ้าคลุมซิดเนี่ย มันต้องใช้ diamond ประมาณเอ่อแสนห้านะครับ แล้วก็ ที่ผมไปขุด gem มาเมื่อกี้ให้ขุดมาสักประมาณสามอันนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้ทุกคนหาสมุด โอเค เมื่อกี้ผมลืมไปเลยอะ ลืมนะว่าต้องหาอะไร ก็มาเกาะเป็ดนะครับ แล้วก็รอเป็ดเกิด แล้วก็ตีมันให้ตายนะครับ แล้วก็ มาเก็บกล่องตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบซิด ดาบซิด ก็มาเกาะปราสาทนะครับ แล้วก็ไปฟาร์ม ไอซ์ชาร์ดมาเยอะๆแล้วก็มา spawn ตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีกล่องนะครับ มันก็จะเป็น โอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ดูซิว่าได้ไหมเอ่ย เออ ไม่ได้ โอเค ช่างมัน แล้วก็ ของก็น่าจะประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ไม่รู้อะไรแล้ว ผมก็ลืมไปหมดแล้วนะ ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับ ไปเกาะทะเลทราย แล้วก็ให้ทุกคนปีนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง นี้เลยแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเจอซิดอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้กดซื้อไปเลยนะครับ อย่าลืมนะ หาของให้ครบ